ก่อนที่เราจะรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญต้อนรับซัมเมอร์กับแคมเปญที่ดีสุดแห่งปีซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคันนะครับ ดาวน์ต่ำสุด 10%ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.99%แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับ แคมเปญพิเศษดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะครับ และสามารถเข้าเยี่ยมชม Catalog Online ของเราได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับ พบกับ Fiat Abarth 500 Ferrari Dealer Edition นะครับ 200 คันทั่วโลก คันนี้ลำดับที่ 188 เลขสวยนะครับ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 114 กิโลเมตร และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,400 ซีซีเทอร์โบนะครับ 180 แรงม้า มาพร้อมกับสีแดงเดียวกับ Ferrari Scuderia นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคันนี้มีอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ
บ้านไปเราราดคันหนึ่ง รักรักรักด้วยความรักและความคิดถึง ดังนั้นจึงต้องเพิ่มอีกคัน น้ำน้ำน้ำสาดทั้งทั้งก็ยังไม่กลัว ถึงเปียกทั้งตัวแต่อุ่นหัวใจ ร้องร้องร้องชวนมาร้องเพลงปีใหม่ไทย คนบ้านไหน
ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอด rare item นะครับรุ่นนี้นะครับเข้ามาที่เบนซ์เคของเราล่าสุดนะครับผมไปดูมาเนี่ยเกือบ 3 ปีที่แล้วเลยนะครับและคันนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดมีแค่ 200 คันทั่วโลกนะครับและอยู่ในเมืองไทยผมว่าไม่เกิน 2 คัน 3 คันแน่นอน ถือว่าเป็นสุดยอด rare item และที่สำคัญนะครับคันนี้ลำดับที่ 188 เลขสวยด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถสะสมของแท้ๆเลยนะครับเพราะว่าเลขไมล์ของเขาเนี่ยน้อยมากๆเพียงแค่ 114 กิโลเมตรเจ้าของเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเล่นรถเฟอร์รารี่แน่นอนนะครับและต้องซื้อคันนี้เป็นแบบคอลเลกชันเก็บไว้เป็นเหมือนของสะสมนั่นเองนะครับสภาพดีเหมือนใหม่แกะกล่องป้ายแดงเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นการ collab ระหว่างค่าย Fiat และค่าย Abarth นั่นเองนะครับเป็นค่ายตกแต่งของอิตาลีนั่นเองนะครับเดิมนะครับพื้นฐานรถมาจากตัว Fiat นั่นเองนะครับและภายนอกการตกแต่งเนี่ยเขาใช้ตัว Ferrari Scuderia มานะครับไม่ว่าจะเป็นสีภายนอกนะครับที่ใช้สีแดงเดียวกับตัว Ferrari Scuderia หรือว่าสติกเกอร์คาดกลางนะครับก็จะเหมือนตัว Scuderia เลยทั้งหมดนะครับและที่สำคัญการตกแต่งของเขาต้องบอกเลยว่ารถ Fiat เดิมเนี่ยถ้าไม่มีการตกแต่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่ารักอยู่แล้วนะครับเป็นรถที่ถูกใจวัยรุ่นทุกๆท่านแน่นอนนะครับตัวกันชนสีแดงสดนะครับตัดกับตัวช่องดักลมต่างๆที่เป็นสี matte black ด้วยนะครับและมีค่ายของตัวโลโก้ Abarth ที่เป็น Scorpion นะครับเป็นจุดเด่นของเขานั่นเองติดอยู่ที่ด้านหน้านะครับผมไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าทรงกลมแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นออกแบบแบบคลาสสิกนิดนึงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสติกเกอร์คาดกลางนะครับไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าหลังคาจนไปถึงฝาท้ายด้วยกันนะครับเหมือนกับตัว Ferrari Scuderia เลยนะครับไล่ด้านข้างนะครับล้อแม็กจะเป็นลาย double spoke ขนาด 17 นิ้วนะครับพร้อมคาลิเปอร์เบรกแล้วก็ดิสเบรกแบบ Brembo ด้วยนะครับตรงนี้เบรกของเขาก็จะเป็นเบรกแบบเจาะรูด้วยนะครับและตัวสีของล้อแม็กก็จะเป็นสีแบบ Scuderia เหมือนกันเลยนะครับ และโลโก้ตัวนี้มาอยู่ที่ตัว Fiat เรียบร้อยนะครับเป็นโลโก้ของค่าย Ferrari นั่นเอง เป็นตัวม้าลำพองนั่นเองนะครับผมและสีเหลืองตัดกับสีแดงของตัว Ferrari เนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดๆ จริงๆนะครับคันนี้ด้วยตัวรถของ Fiat 500 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถแบบไซส์ 2 ประตูไซส์ compact นั่นเองนะครับหรือว่าเรียกแฮชแบ็กอีกอย่างหนึ่งก็ได้ ตัวประตูก็จะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารนั่นเองนะครับผมและโลโก้ของค่าย Abarth นั่นเองนะครับเราลองสังเกตดูนะครับตัวนี้จะเป็นลายธงชาติของอิตาลีนั่นเองนะครับแบรนด์นี้มาจากประเทศอิตาลีนั่นเอง เรามาชมด้านหลังนะครับที่บอกว่าเหมือนตัว Ferrari Scuderia นะครับอย่างแรกก็คือตัว diffuser ด้านท้ายนั่นเองนะครับพร้อมปลายท่อคู่ตัวนี้นะครับถ้าเราดูตัว Scuderia เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์คาดตั้งแต่ฝากระโปรงยาวไปถึงด้านท้ายนั่นเอง และโลโก้ของตัว 500 นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เขาก็ถูกปรับแต่งมาด้วยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,000 ซีซีเทอร์โบ 180 แรงม้านะครับแรงบิดสูงถึง 250 นิวตันเมตร0ถึง100ใช้เวลาเป็นแค่ 7 วินาทีนะครับกับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับว่าคันนี้จุของได้เยอะไหมครับหลายๆท่านอาจจะกังวลว่าไซส์รถมันจะไม่ค่อยใหญ่อาจจะจุของได้ไม่เยอะนะครับตรงนี้ถือว่ากว้างเลยนะครับและตัวเบาะก็ยังสามารถพับไปด้านหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะปิดแบบ manual นะครับต้องถือว่าเป็นรถที่สวยงามคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับลูกค้าท่านใดครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับภายในนะครับต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ก่อนที่เราเริ่มภายในนะครับตัวเปิดประตูมาปุ๊บเนี่ยจะมีscuff plate บอกว่าตัวนี้เป็น Ferrari Dealer Edition ด้วยนะครับถือว่าเป็น Special Edition สุดๆ ไปเลย ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะแบบ Bucket Seat นะครับผมตัวด้านหลังของเบาะเนี่ยจะเป็นเหล็ก แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังสลับกับหนังคล้ายๆหนัง Alcantara นะครับแล้วมีเดินด้ายสีแดงทั้งตัวเบาะเลย แล้วมีโลโก้ Abarth ด้วยนะครับตัวเบาะต้องบอกเลยว่านั่งกระชับมากๆ ให้feeling แบบรถสปอร์ตสุดๆกันเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ manual ด้วยนะครับมีเกียร์แบบเดินหน้า 5 speed นะครับแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังต้องถือว่าขับสนุกมากๆ ภายในของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนตัว Fiat ปกติเลย แต่จะมีตัวคอนโซลกลางนะครับที่ออกแบบนะครับเป็นสีเดียวกับตัวภายนอกสีรถนั่นเอง ถ้ารถคันนี้เป็นสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลืองคันนี้เป็นสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นแบบสีแดง ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่มีความน่ารักนั่นเองนะครับผมตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็จะมีmark pit เป็นแบบสีแดงด้วยนะครับเดินด้ายแดงด้วยให้อารมณ์แบบสปอร์ตแบบเต็มที่ ตรงนี้ก็จะมีตัววัด boost นะครับผมโชว์ให้เราด้วยนะครับเป็นตัววัด boost นั่นเอง หน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกนะครับแล้วก็จะมีตัวหน้าจอ LCD เล็กๆนะครับแสดงข้อมูลของตัวรถต่างๆ ตัวเครื่องเสียงของเขานะครับตัวนี้ให้มาสามารถฟัง MP3 ได้ด้วยนะครับเครื่องเสียงของเขาจะเป็นยี่ห้อ Interscope นะครับต้องบอกเลยว่าเสียงเบสเนี่ยหนักมากๆนะครับคันนี้นะครับมีป้ายเพจบอกนะครับว่าเป็นรถคันที่ 188 ของ 200 คันทั่วโลกด้วยนะครับบ่งบอกความ rare item สุดๆเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์การตกแต่งในจุดต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับนอกจากการตกแต่งภายนอกและภายในแบบ Ferrari แล้วนะครับตัวเสียงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูเลยนะครับเสียงท่อของเขาก็จะออกเสียงแนวแบบ Ferrari ด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองสตาร์ทได้เลย เนี่ยครับโถือว่าโอเคเลยนะครับกับรถเครื่องยนต์ 1,400 เทอร์โบนะครับ เมื่อเรากดปุ่มสปอร์ตนะครับตัวนี้เสียงท่อก็จะดังขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลลองดูเลย ถือว่าเป็นรถเล็กที่เสียงเนี่ยโอเคเลยนะครับคันนี้ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับกับรถปี 2009 นะครับเลขไมล์น้อยสุดๆเป็นแค่ 114 กิโลเมตรราคาพิเศษสุดที่เบนเคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,990,000 บาท ราคาดีๆแบบนี้นะครับรถ rare item ขนาดนี้ไมล์ขนาดนี้หายากมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอด rare item นะครับกับ 200 คันทั่วโลก และคันนี้คันที่ 188 เลขสวยด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เลขไมล์ก็น้อยเพียงแค่ 113 กิโลเมตร สายคอลเลกชันเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ มาที่เบนเคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ